หลายๆ คนคงได้ยินคำว่า Youpikker กันบ้างแล้ว แต่ก็ยังคงมีคำถามว่า
Youpikker คืออะไร ทำไมควรต้องเป็น
มาดูกันว่า Youpikker ดียังไง Youpikker กลับมาช็อปครั้งต่อไปได้เงินคืน เมื่อเพื่อนซื้อสินค้าที่คุณแชร์ คุณก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่น รูป interface บนมือถือก็จะแตกต่างกันโดยที่นักช็อปทั่วไปจะมีเพียงปุ่มซื้อเลย แต่ Youpikker จะมีปุ่มซื้อเลยและแชร์เลย เพื่อจะได้เห็นความแตกต่างที่ชัดเจนขึ้น ลองมาดูตารางเปรียบเทียบกัน จากตารางนี้ได้แสดงการเปรียบเทียบการซื้อสินค้าชิ้นเดียวกัน ราคาเท่ากัน ฝั่งซ้ายเป็นนักช็อปทั่วไป ซึ่งใครก็สามารถช้อปปิ้งใน Youpik ได้ ถ้าซื้อของในราคา 1,490 บาท เขาจะได้รับเงิน 0 บาท มีเพื่อนมาซื้อผ่านลิงก์ของเรา คุณก็จะได้รับเงิน 0 บาท เทียบกับฝั่งขวา ซึ่งเป็น Youpikker ซื้อสินค้าในราคา 1,490 บาท จะได้รับเงินคืนทันที 223 บาท และเมื่อแชร์ลิงก์สินค้าชิ้นนั้นๆ
เมื่อเพื่อนได้กดซื้อของผ่านลิงก์ของคุณ คุณก็จะได้รับ 223 บาททันที
เห็นไหมว่าเป็น Youpikker คุ้มกว่าแน่นอน